ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมบรรยากาศนะครับ ของเทศบาลเมืองราชบุรีช่วงเทศกาล วันขึ้นปีใหม่นะครับ 2023 ประจำปีพุทธศักราช
66 ค่ะ
2566 นะครับเราก็จะไปดูไปชมบรรยากาศกันเลยครับเรามาพร้อมกับท่านสท.
ณัฐพงศ์ วิพิกรครับ
รัตพงศ์นะครับแล้วก็สท.
อันนี้ นางสาวนิสาจารุพงศ์ปัทมาค่ะ เป็นประธานชุมชนเท้าอู่ทองค่ะ
ครับแล้วก็
นางสาวกรชนกฐานาพิชัยศักดิ์ค่ะ เป็นรองประธานชุมชนราษฎรยินดีค่ะ
ครับเราไปดูไปชมกันเลยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการมอบนะครับของขวัญวันขึ้นปีใหม่ไปดูไปชมด้านนู้นก่อนนะ โอเคครับ
ในวันที่ขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอ อนุญาต อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ราชบุรีไม่ว่าเขาจันทร์ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ที่ท่านนายกเคารพนับถือแล้วก็อำนาจบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชนะครับขอให้ดลบันดาลบันทพรให้ท่านนายกและครอบครัวนะครับมีความสุขความเจริญกิจการรุ่งเรืองนะครับคิดอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับก็ถ้ามีการเลือกตั้งคราวใดก็กลับมาเป็นนายกของพวกเราตลอดกาลครับและอาจจะเป็นรัฐมนตรีในอนาคตก็ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับ ก็ ผมในนามของนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับพรอันประเสริฐที่ท่านผอ.สุพจน์นะฮะได้มอบให้ตัวผมนะครับ ก็ขอให้ย้อนกลับนะครับ ร้อยเท่าพันทวีนะครับ ให้ย้อนกลับท่านผอ.สุพจน์ท่านผอ.ชานุรักษ์นะครับ รวมถึงข้าราชการแล้วก็พนักงานจ้างในกองศึกษา ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ ปีใหม่นี้นะครับ มีแต่พบ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพพลามัยแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับ ในการ ทำงานทำหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีของพวกเรานะครับ ก็ขอให้ผอ.ชานุรักษ์นะครับ ออกไปเป็นผอ.นะครับ กองเต็มตัวเร็วๆนะครับ ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับครับ
ครับ ครับขอบคุณ
แล้วก็กลับมาเป็นผอ.สำนักที่นี่
ครับ
โอเค ครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมครับ
เป็นบรรยากาศนะครับในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะครับก็จะมี นะครับท่านนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับได้มอบ ของขวัญของที่ระลึกนะครับเป็นการอวยพร เทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะครับที่มาก็มี ปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีครับมาเป็นประธานนะครับ ต่อไปคงจะเป็นการมอบนะครับและก็คำอวยพรที่ดีๆนะครับ
ในฐานะที่ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ได้รับความกรุณาจากท่านเลขานะครับพี่หนิงเนี่ยเมนตลอดทั้งปีและที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะขึ้นปีใหม่ 2566 เนี่ย พวกเราก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับ โดยขอพรนะครับ พรก็คือจาก พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่หนิงนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอก็ให้พี่หนิงมี สมปรารถนานะครับก็ขอให้พี่หนิงมีอายุยืนยาวนานๆนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งแก่น้องๆ ไปนานๆนะครับ ก็ท่านหวังสิ่งใดก็ท่านก็คิดเลยนะครับ ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการเลยนะครับ <laughs> ครับที่อวยพรให้น้องๆหน่อยครับ
กราบขอบคุณนะคะท่านปลัดนะคะท่านรองแล้วก็หัวหน้าส่วนงานแล้วก็ พนักงานทุกท่านโดยท่านสทด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมอวยพรกับพี่หนิงในวันนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะพี่หนิงอ่ะ ไม่ได้เป็นคนยุ่งยากอะไรนะแต่ว่าวันนี้เป็นประเพณีของคนไทยเราก็รับพรด้วยแล้วก็ให้พรด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม อืม
ที่ท่านปลัดกล่าวมาขอให้กลับคืนสู่ทุกๆท่าน10 เท่าทวีคูณขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ครับ ครับ
มีความสุขในครอบครัวตลอด
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับในส่วนตรงนี้นะครับก็มีผู้อำนวยการ สำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษา ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนะครับและก็ รองประธานชุมชนของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับได้มาร่วมถ่ายภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ครับ ใกล้จะสิ้นปี พุทธศักราช 2565 แล้วครับสิ่งที่ไม่ดีจงหมดไปจากชีวิต อันความคิด ความเลวร้ายให้มลายหายไป สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สนิทจันไลปัดออกไปวิวันชัยเย นับต่อแต่นี้ตั้งแต่ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆคนดีๆงานดีๆเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักและรักษาขอให้มีความสุขทุกเวลา ปรารถนาสิ่งใดนะครับสมใจเอ่ยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ทรัพย์สิน มากองเงินทองมาเกยมีคนเอ่ยชื่อให้มีคนรู้จักนะครับอีกคนรักมากมายและดาษดื่น สุขสดชื่นรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงตลอดไปนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ วันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 นะครับทุกคนก็จะมอบ กระเช้านะครับดอกไม้อวยพรซึ่งกันและกันนะครับมอบของที่ระลึกนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้คือ สำนักปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดราชบุรี ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี และก็ถนนหนทางไฟฟ้าไม่สว่าง ก็คอยดูแลอำนวยความสะดวกนะครับ บริเวณบ้านนี้ก็คือ Happy New Year 2023 นะครับ บริเวณทางขึ้นสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีก็ประดับประดาไปด้วยนะครับ ต้นไม้นะครับสวยงามมากๆนะครับ ก็จะมีนะครับท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ คอยอำนวยความสะดวกคอยให้การต้อนรับนะครับ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส คบง่ายใช้คล่องนะครับ เวลาเข้าไปนะครับในห้องไหนก็จะมีมาตรการคัดกรองสแกนชื่อเข้าออกนะครับ ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA นั่นเองครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยอำนวยความสะดวกอยู่นะครับ อันนี้คือพิธีลงนามถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน พิธีลงนามนะครับ พระองค์พานะครับบริเวณนี้ครับ และก็ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ลงนามนะครับ เพื่อ แสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะครับ สำหรับบริเวณด้านหน้านี้คืองานทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อันนี้คือแจ้งเกิดแจ้งตายย้ายที่อยู่ คัดเอกสารนะครับ ทะเบียนราษฎรจัดทำทะเบียนนะครับ บริเวณด้านหน้านี้คือศูนย์ดำรงธรรมเทศบาลเมืองราชบุรีศูนย์ข้อมูลข่าวสารยินดีต้อนรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประชาสัมพันธ์ รับเรื่องร้องเรียนบริการข้อมูลข่าวสาร รับแจ้งข้อมูลเบาะแสการทุจริต ติดต่อสอบถาม ร้องทุกข์ให้คำปรึกษานะครับ บริการด้วยใจนะครับ คนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เบอร์โทรก็คือ 032 337 134 สายด่วน 1567 นะครับ ศูนย์ราชการสะดวกของเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเองนะครับ ครับอันนี้คือห้องทะเบียนราษฎรนะครับ วิสัยทัศน์ก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มใจบริการมีมาตรฐาน รวดเร็วฉับไวนั่นเองนะครับ สำหรับบริเวณด้านนั้นก็จะ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แจ้งเกิดแจ้งตายย้ายที่อยู่นะครับทำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ด้านนี้ก็จะติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ก็จะมีท่านศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรียินดีต้อนรับสู่เทศบาลเมืองราชบุรี รวดเร็วฉับไว เต็มใจให้บริการครับ นั่นนี่คือ Happy New Year นะครับ งานผลประโยชน์คือชำระภาษีต่างๆ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีบำรุงท้องที่ภาษีป้ายนะงานผลประโยชน์นะ รับจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ ครับนี่คืองานผลประโยชน์นะครับ น้องนีครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มใจบริการนะครับ ทุกท่านทุกคนก็นะครับก็ ทำงานแล้วก็มีประชาชนนะครับ มาให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษีโรงเรือนนะครับ ภาษี จ้างนะครับต่างๆนะครับ งานผลประโยชน์นะครับ เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเองแล้วก็บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเองครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ โอเค ครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆครับประดับประดาไปด้วย นะครับ พุ่มดอกไม้นะครับสวยงามมากเลยนะครับ โอเค สวยงามมากๆเลยครับยอดเยี่ยมมากครับ อันนี้คืองานพัสดุกองคลังนะครับ บรรยากาศนะครับพัสดุกองคลังนะครับสวยงามมากครับครับประดับประดาไปด้วยนะครับ ไฟนะครับแล้วก็ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับ อันนี้คือคนหน้าตาดีแล้วก็หล่อครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับ อันนี้คือ น้องจูนนะน้องจูนนะ ใจจิตใจดีมากๆเลยครับวันนี้ก็ประดับประดานะครับ สวยงามมากครับ บริการนะครับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเป็นกันเองดีมากๆนะครับยอดเยี่ยมมากครับ ครับอันนี้คือกองคลังนะครับกองคลัง สวัสดีครับท่านรอง รอง นะครับอันนี้คืองานการเงินและบัญชีงานสถิติการคลังงานธุรการครับกองคลัง งานฎีกานะครับ
และ
อ๋อครับ
จะไปอีกรอบอันนี้มาถ่ายสดวิดีโอเปล่า
โอเคครับ ครับครับอันนี้คือเงินเดือนนะ
ไปอยู่กับเดี๋ยวลูกมารับ
อันนี้คือครับคือคนคุ้นเคยกับคุณครูครับจาก โรงเรียนเทศบาล3และก็คุณครูจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งพูดภาษาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ภาษาเพชรบูรณ์
เจ๊ก็ไปวันที่25ไป เอาแล้วกัน นี่ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับ คนหน้าตาดีนี่วะ ครับนี่คือกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมนะคนหน้าตาดีครับ โอเคครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
พี่เอกมีคนมาติดต่อ
ช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะครับก็จะมีการจับฉลากของขวัญกันนะครับ ก็นำนะครับอาหารหวานคาวมารับประทานอาหารนะครับในช่วงกลางวันก็จะมีการ เลี้ยงสังสรรค์มีการร้องเพลงด้วยครับ สามัคคีชุมนุมครับ มีความรักความสามัคคีกันดีมากๆเลยนะครับ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมครับยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจเป็นกันเองดีมากๆครับของขวัญของรางวัลเยอะมากเลยนะครับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นะครับ น้องยุ้ยเตรียมอะไรมาน้องยุ้ย เตรียมอะไรมา
เตรียมของขวัญแล้วค่ะของขวัญอยู่โซนนู้น
อ๋อ ของขวัญของรางวัลเนาะ อาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหมูทอดข้าวเหนียว ส้มตำยำทุกอย่างนะครับ ดีมากๆเลยครับ อันนี้คือเอนะครับเอ ครับยอดเยี่ยมมากสำหรับด้านนี้คือนักร้องนั่นเองนะครับนักร้อง <laughs> ด้านนี้ก็ หนุ่มหล่อสีแดงแรงฤทธิ์นะครับโอเค โอเคอะไรนะครับ
มาทีมกีฬาค่ะ
อ๋อ
นักวิ่งค่ะนักวิ่ง
พอนักวิ่งนะโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับสุดยอดเลย นะครับโอเค <laughs> ด้านนี้คือนะครับเจ้าหน้าที่ของเราก็ยังทำงานอยู่ สำหรับด้านนี้หัวหน้าฝ่ายนะหัวหน้าฝ่าย ยอดเยี่ยมมากครับโอเค สำหรับบริเวณด้านนี้สำนักการช่างนะครับครับด้านนี้คือสำนักการช่างนะครับ ไฟไม่สว่างก็ต้องกองช่างนะครับของช่าง ถนนหนทางนะครับ ครับห้องนี้เงียบสงบนะครับห้องนี้บรรยากาศ ครับเจ้าหน้าที่ของเราก็ยังทำงานอยู่นะครับ ครับสำหรับด้านนี้ก็ทำงานครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเป็นกันเองดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ติดตาม YouTube ตั้งแต่แรกๆเลยครับชื่อน้องอะไรนะ น้องดาวเนาะ มะนาวเนาะโอเค ขยันมากๆครับขอให้ได้2ขั้นนะครับ โอเคน้องมะนาวครับโอเคครับ อันนี้คือหัวหน้านะครับหัวหน้า ฝ่ายนะครับ ใกล้จะถึงเที่ยงแล้วยังไม่เลิกเลยครับยังขยันขันแข็งดีมากครับ ไม่ได้ถ่ายรูปหน่อย ครับนี่คือสทนะครับสทอะไรนะ
สทเกตค่ะ สุพรรษาอองคำ
สวย ครับครับสวยมากๆเลยนะครับสทคนสวยครับยอดเยี่ยมมากครับ <laughs> ครับนี่คือประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองราชบุรีครับ พูดเก่งพูดเพราะพิธีกรคนสวยของเทศบาลเมืองราชบุรีครับ ที่สำคัญก็เป็น มิสแกน ครับ จังหวัดตากครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้คือหัวหน้าครับหัวหน้าคอยสนับสนุน ส่งเสริม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ โอเค สวยงามมากๆเลยครับหัวหน้า กองวิชาการและแผนงานกองยุทธศาสตร์ ครับโอเคครับ สุดยอดครับโอเค ครับสำหรับด้านนี้สำนักการศึกษาครับ
ฝ่ายนิติการและการพาณิชย์
ครับฝ่ายนิติการ ดีมากๆครับ จิตใจดีนะครับ มีภูมิรู้ภูมิฐานดีมากๆครับด้านนี้ก็ขยันมากๆเลยนะครับ จิตใจดี
ขยันจนส่งท้ายปีเก่าเลย
ครับสวยงาม
ท้ายนอนทำงานเลยค่ะ
ครับ <laughs> นอกจากสวยงามแล้วก็ยังมีความขยันขันแข็ง มีความรู้ครับ
ต้องเราจังหวัดอยู่นี่จังหวัดอยู่นี่ก็ได้ ไม่มีอะไรมีไม่เทศบาลเขาก็งง
ครับนี่คือสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีนะ อันนี้คือท่านผอ.
มีอะไรอีกอ่ะ
สำนัก
โอ้
ผอ.สำนักนะครับคอยด
เรื่องในปีใหม่ใช่ไหม
ูแลงาน ครับ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับชื่อดิ
<laughs> เก็บไว้นี่คือลูกน้องครับ ครับนี่คือผู้อำนวยการสำนักการศึกษานะครับนายสุพจน์อินแสงนะ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีนะ ครับเลยนะ พี่ก็จะนั่งกับพอก็ด้วยนะ ครับ ครับสลับคลิป นะครับชมบรรยากาศ ช่วงเทศกาลนะครับ ปีใหม่ 2566 นะครับเรามาพร้อมกับท่านผู้อำนวยการสำนัก อินแสงนะครับท่านสุพจน์อินแสงครับเอาอวยพรให้กับพี่น้อง ชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกท่านทุกคนครับอวยพร
ครับด้วยในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับก็ขออนุญาตนะครับอำนวยอวยพรให้กับ น้องๆ พนักงานข้าราชการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ก็ ให้มีความสุขความเจริญนะครับก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับสิ่งที่ ข้าราชการหรือประชาชนทั่วไปเคารพนับถือในราชบุรีของเราไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวัดเขาจันจันทร์แล้วก็อำนาจของพระสยามเทวาธิราชนะครับก็ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวราชบุรีและข้าราชการนะครับ ทุกหมู่เหล่านะครับมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับสวัสดีปีใหม่ครับโชคดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ